สวัสดีครับ ร้านตลาดไทแก๊สนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำเป็นถังอบเป็ดอบไก่อบหมูแดงอบหมูกรอบนะครับใช้แก๊สก็ได้ใช้ถ่านก็ได้เป็นถังแขวนนะครับเป็นถังแขวนก็ทำไร้ไร้ควันนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะครับก็ดูในคลิปนี้นะครับสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับ ธุรกิจอาชีพเกี่ยวกับอบเป็ดอบไก่อบหมูแดงอบหมูกรอบนะครับเราใช้ถังขนาดสองร้อยลิตรถังนี้ทำจากถังน้ำหวานนะครับสะอาดปลอดภัยนะรายละเอียดเดี๋ยวดูในคลิปเลยนะครับถ้าสนใจก็โทรตามเบอร์ข้างด้านด้านล่างนี้นะครับช่องทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง YouTube ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวคุณลูกค้าชมคลิปดูก่อนนะครับ แล้วก็โทรเข้ามานะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับเชิญชมคลิปครับ ครับส่วนอุปกรณ์เตาแก๊สนะถ้าเกิดใช้แก๊สเนี่ยนะครับถ้าเกิดใช้แก๊สนะครับ ถ้าเกิดถังนี้ใช้แก๊ส เราก็จะใช้เตาเกรดเกรด A นะครับสังเกตเตาตัวนี้นะเป็นรุ่นต่อท่อนะครับ เป็นรุ่นต่อท่อซึ่งร้านเราจะจำหน่ายรุ่นต่อท่อนี่ครับ ให้เห็นชัดๆนี่ครับรุ่นต่อท่อ นะต่อท่อตรงนี้ แล้วเตาหนาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ขาเนี่ย ไอ้สายเนี่ยเวลาใส่เข้าไปแล้วนะพอใส่เข้าไปแล้วไอ้ตรงช่วงนี้จะยื่นออกมานอกถังนะอาจจะยื่นออกมานอกถังเพราะงั้นเราก็จะมีแผ่นปิด แผ่นกระจายความร้อนตัวนี้นะครับ ปิดบนเตาอีกทีหนึ่งสำหรับใช้แก๊สนะครับใช้แก๊สหัวเร่งนะครับแต่แก๊สเนี่ยสามารถเร่งหรี่ได้นะเร่งหรี่ได้ไม่ใช่ว่าจะแรงอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวดูตอนประกอบเข้าถังนะครับ ครับก็ อันนี้ซ้อนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็มี เราจะมีตัววัดความร้อนนะครับรุ่นนี้เรามีให้แล้ว ซึ่งแต่ก่อนนี้นะครับรุ่นก่อนเนี่ยเราจะไม่มีตัวนี้ให้นะครับตอนนี้เราก็มี เทอร์โมวัดความร้อนได้นะครับเราก็ ติดเทอร์โมไว้ตรงนี้เลย นะครับ ติดเทอร์โม ครับตัวนี้ครับเป็นวัดวัดความร้อนวัดอุณหภูมิ วัดอุณหภูมิในถัง นี่ครับ ตัวนี้มีวัดอุณหภูมิในถังนะครับ ก็นะครับด้านในเนี้ยพอวางแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับมีแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยคือแผ่นตัวเนี้ยเป็นแผ่นปิด ปิดไม่ให้น้ำมัน ที่หยดจากข้างๆเนี่ยลงไปโดนเตาแม้กระทั่งเตาถ่านก็เราก็จะมีตัวนี้ปิดให้นะครับสังเกตนะครับเวลาเราวางเตาไว้ตรงกลาง center นะครับท่อจะออกมาด้านนอกนะครับเตาของเราจะเป็นอย่างนี้นะครับจะปลอดภัยนะฮะออกมาด้านนอกอย่างนี้เลยนะครับซึ่ง ถ้าเป็นในท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ยพอวางแบบนี้ไอ้ตัววาล์วตัวนี้จะเข้าไปอยู่ในถังนะ อันตรายทีนี้เรามาบอกว่า ของเราดีอย่างไรนะครับหนึ่งเราเป็นถัง แบ่งเป็นสองชิ้นนะครับจะสังเกตนะเป็นสองชิ้น เวลายกก็ยกง่ายเหมือนปิ่นโตนะครับแล้วแถมที่แขวนทั้งหมดสิบอันเนี่ยครับอันนี้แขวนเป็นชิ้นมีแขวนเป็นชิ้นกับแขวนเป็นตัวนะครับเวลาน้ำมันลงไปก็จะไปลง ช่องข้างล่างนู่นนะครับเราก็จะทำมีขาถังเนี่ยเราจะมีขาสูงขึ้นมานิดนึงเพื่อจะได้วางภาชนะ รับน้ำมันด้านล่างได้นะครับแล้วเราก็มีฝาปิด นะมีฝาปิด มีฝาปิดตัวนี้ นะครับ ฝาปิดตัวนี้เราก็จะมีรูข้างบนเนี้ย มีรูข้างบนนะสำหรับไว้มองไว้ดูได้นะครับมันก็ลักษณะอย่างนี้เต็มๆนะครับอันนี้ใช้แก๊สนะครับอ่าจะมีหัวปรับแรงดันใช้แก๊สเนี่ยฮะเนี่ยแบบนี้เลยนะครับก็น่าใช้จริงๆนะครับสำหรับคุณลูกค้าชมคลิปแล้วสนใจก็โทรเข้ามาเบอร์นี้เลยนะครับเราก็เอาของที่จะแขวนเนี่ย ไว้รอบๆนี้เลยไว้รอบๆนี้เลยนะครับนะครับลงข้างล่าง สำหรับเตารุ่นนี้นะครับถังรุ่นนี้ข้อดี ถ้าเกิดไม่ใช้แก๊สก็แค่ก็เอาแก๊สออก พื้นข้างล่างเราไม่ได้เจาะรูนะครับไม่ได้เจาะเพื่อจะวาง อ่า ทะลุลงไปเราก็เป็นเรียบๆตะกี้ที่เห็นเบื้องต้นเป็นเรียบๆพอเราเอา แก๊สออกก็สามารถเอาเตาถ่านวางแทนได้เลยอย่างเงี้ยมันง่ายเตาแก๊สก็สามารถเอามาหุงต้มด้านนอกได้เหมือนกันนะครับอย่างนี้แหละครับมันก็ถือว่าสมประโยชน์สะดวกสบายนะครับสนใจโทรตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับจากร้านตลาดไทแก๊สนะครับชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ